สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่องเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ของนนทยาพารวย กับลูกศิษย์ของปู่พันปืดนะครับ เพราะว่างวดนี้เพิ่นบ่ไปถ่ายทำนะครับ ก็เลยให้คนใกล้ชิดโทรมาบอกนะครับ นั่นสิเป็นจังไดก็ไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทิยาก็เป็นผู้แบ่งปันมาให้ผมเองจะจัดทำเป็นคลิป เพื่อจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับของเลขปู่พันปืดในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับสิเป็นยังไงนั่นก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ
มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขแนวทางของปู่ผู้พันปื๊ดนะคะงวดนี้ปู่มีเหตุและผลที่บ่ให้ไปทายถ้ำนะคะ แต่ว่าก็บ่หวงนะคะ ตัวเลขกับฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาแม่วงเป็นลูกศิษย์ของปู่ให้นนทิยาโทรสัมภาษณ์เอานะคะ เหตุผลที่บ่ให้ไปทายถ้ำเพราะอันใดประการใดนะคะ จะให้ไปฟังนำกันนะคะ ให้ไปชมงวดใหม่นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ปู่ผู้พันปื๊ดงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่ง 7 บนนะคะ วิ่ง 7 วิ่ง 7 กับ 6 เน้นที่เลข 7 นะคะ เพิ่นให้8 6 8 7 นะคะ เลขออก 872 นะคะ 3 ตัวพิษตัวหนึ่งนะคะสำหรับเลข 2 ตัวเพิ่นให้37 นะคะ เน้นเน้น37 เลขออก 72 นะคะงวดนี้ปู่กับไห่มาเลข 3 ตัว 2 คู่เลข2ตัว2คู่นะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับแม่วงนะคะ ลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปื้ดงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะ ค่ะ แม่วงสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่เข้าไปในเฮียนก่อนเด้อ
ค่ะ
แม่เข้าในห้องก่อน
ค่ะ
อัน
ปู่เพิ่นว่าจังไดก่อแม่ ปู่ผู้พันปื๊ดเพิ่นว่าจังไดค่ะ
ปู่พันเปิดน่ะเพิ่นก็ว่าให้บอกคันหาเล่าโทรมาให้บอกเขาในเด้อคันมาทายถ้ำมันบ่ถือหลายก็ย่านเล่าว่าให้แม่วงนี่เว้าสู่เพิ่นเว้าอันให้เราฟังแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าจังซี่
ค่ะ
ตั้งกล้องไปนี่
ตั้งแต่ที่แรกล่ะค่ะ เพิ่
ตี
นเกรงใจ YouTube หรือว่าเพิ่นบ่สบายใจกับ FC ย้าน FC ว่าจังเลยจังใดคะแม่
เออเพิ่นบ่สบายใจนั่นล่ะเพิ่นว่ามันบ่ถือเพิ่นเลยว่า ให้บอก ให้แม่วงนี่บอกเพิ่นโลดว่าซั่น
ค่ะ มันก็เป็นแนวทางมีเขามีหลุดค่ะผู้เลขผู้ส่วนมากมันจะแต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยังค่ะถ้าคนซื้อเป็นนี่เพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลง
จ้าแต้มหนึ่ง จ้า
แต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่งมันก็บ่หลุด
เลขวิ่งมันหันกับเขาเทิง เขาเพิ่งอันนั้นจะนอนเลขหนึ่งอันเนาะ
เลขวิ่งอะ เลขวิ่ง มันเข้าแต่ข้างบนค่ะ
จ้า
ข้างล่างบ่เข้า
ข้าง ล่างกับเขาสามนั่นดิ3กับ4นั่นดิเพิ่นให้
บ่แม่นค่ะ7กับ4
ฮะ
เพิ่นให้ข้างล่าง7กับ4ข้างบนให้7กับ6หนูมีหลักฐานอยู่
เอ๊
ค่ะแม่นค่ะ เข้าแต่เขาวิ่งบน
เอาบัดนี้เพิ่นให้จังซี่เด้อบัดนี้เลขวิ่งบน
เดี๋ยวนะคะวิ่ง
เพิ่นให้7
วิ่งบน
วิ่งบน7กับ6
วิ่งบน
เด่น6รอง7
7กับ6เน้นเลข6ค่ะ
เด่น6รอง7
ค่ะ เด่น
บัตรประกบคู่นี่เพิ่นก็ให้อัน537
5 3 7
37 536
5 3 6ค่ะ
ค่ะมีเท่านี้ อัน เลขล่างอันนี้ล่าง
แม่เลขสองตัวเพิ่นตัดให้ตัวใดค่ะแม่ข้างบน
ข้างบนเพิ่นตัดให้
เลขสองตัว
เพิ่นว่า ไทย ได้7หลัก 10 3
ก็เป็น 537แม่นบ่แม่
537 คันนั้นมันลดเพิ่นก็ให้ซื้อสา536
อ่า เลขสามตัวนี่เพิ่นเน้น537แม่นบ่ค่ะ
537
แล้วเลขสองตัวนี่มันจะมี37กับ36
เออ36นี่ก็เป็น536คือกัน
ค่ะ 37กับ
แต่ว่าก็ให้เน้น นี่ละทุกนี่ละสองตัวกับ37 36นี่ละ
เลขสองตัว37กับ36นี่ปู่เพิ่นให้เน้นตัวใดค่ะแม่
แต่ว่าเพิ่นให้เน้นตัว37
เน้น37คือ
แต่ว่ามันสิเป็น36เด้แม่ว่า
เหตุผลที่หนูถามนี่เป็นหยังคือเน้น37เพราะว่าเลขเด่นเพิ่นคือเน้นเลข6อะนะหนูก็เลยงง
กันนั่นที่ล่ะกันนั่นล่ะมันเนี่ยเป็นสิบมันมีอาจารย์ ผู้หนึ่งแข่งกันกับเพิ่น
ค่ะ
หลวงปู่ผู้หนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
ปู่นั่นเพิ่นให้537
ค่ะ
บาดนี้ปู่นี่ปู่พันปืดนี่เพิ่นได้ว่ามาแข่งกัน
ค่ะ
แม่นบ่เพิ่นว่าแข่งกันนี่เพิ่นสิเอาตัว536นี่ไปแข่ง
ค่ะ
มันสิเป็นของไผประชันกันเพิ่นว่าแม่นบ่
อื ม ตอนเพิ่นเข้าทรงเพิ่นว่าจังไดแน่แม่
แต่ว่าจังซี่ล่ะคือแม่เว้าอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นให้เอา536กับ537ไปประชันกัน
จ้า
เพิ่น
สองคนเพิ่นประทันสั้นกันปู่ทหารกับปู่มเหสัก
ลอยเพิ่นบ่บอกติแม่ว่า36นี่เลข6จะเอาหัวขึ้นบ่เพิ่นเว้าบ่
บอกเพิ่นว่าบ่ได้อันถามเพิ่นที่ได้ล่ะว่าเหยียดบ่บ่เพิ่นว่าบ่เหยียดเฮาก็เฮ็ดเอาตัวซั่นหยังคือแม่นบ่คะ
คันบ่เหยียดบ่หนูย่านว่า3ให้36แล้วย่ำเลขออกมา39ย่านเพิ่นว่าซื้อคักซื้อแน่บ่ซื้อบ่เอาหัวขึ้นหัวลงสินะ
อันเพิ่นว่าบ่เหยียดแม่แต่เจ้าสิซื้อตัว
ค่ะ
แม่นบ่คะน่ะ
ค่ะแล้วข้างล่างเพิ่นว่าตัวใดแน่แม่
ข้างล่างนี่เพิ่นก็ให้84กับ85เฮ้ย
84
85
85เพิ่นเน้นตัวใดแม่
เพิ่นเน้น85
เราข้างล่างนี่เพิ่นให้วิ่งตัวใดค่ะ
ข้างล่างเพิ่นให้วิ่ง5กับ4
วิ่งหา
เด่น4รอง5
วิ่งหากับ4เน้นที่เลข4ล่องที่เลข5
จ้า
หนูทวนว่าจะถือกบอแนวทางของปู่ผู้พันปื๊ดเสียงสัมภาษณ์จากนนทิยากับแม่ว่องแม่ว่องดีเป็นลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปื๊ด
จ้า
ข้างบนนี่เพิ่นให้เลขเด่นหรือเลขวิ่งเลขแล่นนี่ให้7กับ6เน้นที่เลข6นนทิยาลองถือบ่ค่ะแม่
จ้าถืออยู่
สำหรับเลข3ตัวผู้ให้537 536เน้นที่537สำหรับเลข2ตัวนะผู้ให้37กับ36เน้นที่37
จ้า
สำหรับข้างล่างนี่ผู้ให้เลขวิ่งเลขแลนเลขเด่นมีหากับ4เน้นที่เลข4ตรงกันป่ะคะแม่สำหรับเลข2ตัวล่างผู้ให้84กับ85เน้นที่85นนทิยาลองถือป่ะคะ
จ้าลูกถืออยู่
ค่ะ ขอบคุณแม่วงหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่ผู้พันปืนนะคะ จะได้ร่วมสร้างรับบุญกับปู่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นเกรงใจซื่อๆดอกเพิ่นว่ามันบ่ถือเพิ่นก็เลยว่า
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงสิได้ยินแล้วนะครับ การสนทนาของนนทิยาพารวยกับคนของผู้ปู่ผู้พันปืดนะครับ ก็ได้สรุปลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมก็เดี๋ยวขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือปู่ผู้พันปื๊ดให้มาแล้วบนล่าง2โต3โตนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม66นะครับ เรียกวิ่งบน วิ่ง7วิ่ง6นะครับแต่ว่าเน้นเลข6นะครับ วิ่งบนนะครับ แล้วก็กบคู่นะครับกบคู่ก็มี537กับ536นะครับ เลข537นี่ของปู่มเหศักดิ์ปนาวา536นี่ของปู่ผู้พันปืดประชันกันแข่งกันนะครับว่าสิเขาของไผนะครับอันนี้เพิ่นมีการประชันกันนะครับอันนี้ล่างมาเนี่ยล่างก็คือ วิ่ง5กับ4นะครับแล้วก็เพิ่นก็กบคู่ให้คือมี84 84 85นะครับ ครับก็วางไว้ FC ทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับดังนั้น ผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ